ดูมาม่าหนูดูมาม่าดูมาม่าดูมาม่านะดูมาม่านะ อ่ะยิง
ยิงเลย เอาใหม่เอาใหม่ ยิง โอ้
แล้วใส่ทีละลูกไหมเออทีลูกจะแรงกว่า เออ
อ่ะยิง เก่งมาก อย่าเพิ่งดิรอให้มันมาใส่ก่อน ยิงเลยได้แล้ว อ่ะไปเลย
มาเลยเออ เจ็บไหมสไลเดอร์เลยนะครับไปเลย
ก่อนไอเดียรอก่อนลูกรอรอรอ รอรอให้พี่ลงมาก่อนค่ะ
มีสองช่องอะค่ะมีสอง
นี่มาดูตรงนี้ มารับไป
อ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอ่ะมาเลยครับอ่ะมาม่าเชียร์มาม่าหน่อยมาม่าสู้ๆเด้อ โอ้ย อืม เดินมาเดินมันมาสิเดินวันนี้สิเออเดินมาอย่าให้หล่นอย่าให้หล่น อ่า อืม อืมอ่ะข้ามมาเดินสะพานมา อ่าเดินสะพานมาอ่าเดินดีๆสิอย่าตกสิ อืม อ่ะ jump jump baby jump เลย อ่าโดดโดดเอออ่าอ่าอ่า อ่ะเดินมาลูกเดินมาอย่าให้หล่นเดินมานี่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 เดินข้ามตึ๊บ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 มา อ่าไปมานี่ อืม อ่ะเดินกลับมา อืม วันนี้ก็มีปุ่มอะไรอ่ะ อ๋อ ห้อยโหนนะที่พี่บินห้อยโหนไง ห้อยไม่ไหวมั้งเราอ่ะ อ่ะลนเอาดิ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  อ่ะสไลเดอร์มา เออไม่ป่ะ ลงมานี่ลงมานี่ลงมานี่ เอายิง เออเอายิง ออกเปล่า โอ้เจ๋งเจ๋งเจ๋ง ว้าว ไม่พร้อมว้า อันนี้อันนี้อันนี้หอมหอมป่ะอันนี้ด้วยอันนี้ด้วยหอมป่ะหอมป่ะ หอมไหมหอมไหม ตั้งบ้านตั้งบ้าน ตั้งท่าไหนตั้งท่าไหน ไม่ใช่ครับต้องตั้งท่านี้นี่ นี่อ่า อันล่างอันล่าง
มาม่ามาเล่นกับหนูแล้ว มามาเล่นกับหนูแล้ว มาม่ามาเล่นกับหนูแล้ว มาเล่นกับหนูแล้ว
มันหมดแรงแล้ว
เออรอดแบบ
พอ ต้องกดตรงนี้เปล่า ต้องกดตรงนี้เปล่า ไม่กดไม่ เออ ไปกดอีกทีป่ะ หมุนป่ะหมุนไหม เร็วเร็วเร็วเออ สร้างบ้าน มาสร้างบ้านสิเร็ว อ่าได้บ้านแล้วปิดประตูบ้านเลย
เขาไม่ได้วันเล็ก
เร็วต่อกำแพงเร็ว อ่าต่อกำแพงบ้านหน่อยเร็วสร้างกำแพงบ้านหน่อยเร็ว นี่ข้างล่างสิข้างล่างสิลูกข้างล่างสิ อ่านั่นเก่งมาก อืม อืม อ่าช่องนี้ใส่ด้วย นกนกข้ามกินไข่เลยเหยียบนกเหยียบนกเร็วเหยียบเหยียบนกเหยียบนก นกจะหมดอยู่แล้วเนี่ยนกโอ้ยหมดแล้ว อ่าเวลาที่สองมาแล้วระวัง มาแล้วนกมาแล้วเหยียบเลยเหยียบเลย ไข่หมดแล้วลูกมันขโมยไข่หมดแล้ว Power Land ครับ Power Land มาเร็ว เอาปลาแข่งกันอืม อ่ะไปไปไป
เลยปั่นเลย
แหมต้องเล่นของเบบีอย่างเงี้ย
ปั่นได้ปั่นไหวไหม
ดันตูนหน่อยดันตูนหน่อย อ่ะคันอื่นดีกว่ามั้งยาว่า ไป ไปตามลูกศรนะลูกศรไปไหนไปทางนั้นนะ อ๋อ เด็กเล็กๆเขาเล่นตรงนี้ไง Finish finish อ่าจบแล้ว อืม เป็นโน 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 สนุก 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 ออกยังจะออกยัง